โอเคครับ โอ้ยแหลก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 กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับมาสู่ช่องคำไม Channel นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Tachi ป่านะครับผม Tachi อะไรนะ Tachi นะครับในการมาฟาร์มนะครับผมนะก็ตอนแรกก็จะให้อาเลนฟาร์มนะครับแต่อาเลนเขาเห็นมาสเตอร์ไฟแล้วรู้สึกว่ามันไม่ไหวนะครับก็เลยจะมาเดี๋ยวฟาร์มให้นะครับผมนะพลังแฝงผมว่าเป็นเซตนี่เลยนะครับผมนะส่วน rune นะครับก็เป็นGolden Body 8 Blade 2 Assassinate 10 แล้วก็ Prowess 10 นะครับไม่มีเจาะเกราะเลยครับผมนะเพราะว่าผมเน้นในการแบบยืนตีนานๆนะครับผมนะยืนนานๆนะครับก็จะสังเกตได้ว่าจะฟาร์มช้าๆหน่อยเพราะว่าเราไม่มี damage เจาะเกราะครับผมก็เลยมันจะฟาร์มช้านิดนึงแล้วก็ตายนิดนึงนะครับทำไมทีมเราเล่นแบบมันวะคือจะให้ผมไปอ่ะดูเลือดผมด้วยนะคุณผู้ชม ผมฟาร์มจบแค่2หลุมอ่ะ ผมก็จะตายแล้วเนี่ยนะครับคือบอกแล้วมันฟาร์มช้านะครับมันฟาร์มช้านะครับเพราะว่าไม่มี damage นะครับรอให้ผมมีของก่อนสักชิ้น2ชิ้นอ่ะถึงจะมี damage อ่ะคุณผู้ชมโอ้โหดีกว่าอย่างเชื่อเลยมาช่วยฟาร์มหน่อย นั่นแหละ ไปบนเยอะว่ะอาเลนฉัน นั่นแหละเอาวิ่งออกมาไวๆโดนเอาต่อนี่ไงมันก็รีเลือดแล้วคุณผู้ชม <laughs> แค่ตีมังกรมันก็ตีเลือดแล้วเนี่ย นั่นแหละแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเยอะตัว Tachi อะเล่นแบบง่ายๆคุณผู้ชมง่ายๆง่ายๆก็พอแล้วเล่นอะไรง่ายๆแค่นั้นแหละ แท็กเลยแท็กไว้นั่นแหละเอาให้หนักเอาให้หนักนั่นแหละคุณผู้ชมสวยงามครับสวยงาม บูผมจะโดนไหมวะเฮ้ยมันเปิด ulti ก็ถอยดิ จะอยู่ทำไมโง่ล่ะโอ้ได้วะได้วะข้างล่างได้วะนี่ไงผมต้องฟาร์มหนักคุณผู้ชมผมต้องฟาร์มหนักเลยและถ้าเลนไม่ออกตัดเลือดนะครับผมบอกเลยว่าสู้ทาร่าไม่ได้นะ ตานี้ถ้าไม่มีใครออกตัดเลือดสู้ยากครับมันออกคริ เพื่อนออกตัดเลือดก่อนเพื่อน มันเป็นสิ่งสำคัญกว่าเว้ยเพื่อนถ้าเองอยากสู้เลนทาร่าได้เองต้องออกถึกเว้ยเองจะสู้ damage ไม่ได้เว้ยทีมกูเล่นประมาทที่หมายดิ ถอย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 ทับแล้วจ้า มาดิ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 แต่จริงอยากเอาก็เอาอยากห้าวกับ Tachi ก็เอาดิ Tachi ไม่กระจอกนั่นเนี่ยไหมด้วยความที่อาเลนเขาไม่ออกตัดเลือดครับทำให้เขาสู้เลนทาร่าไม่ไหวครับทีนี้เราประเมินสถานการณ์นะครับว่าเลนล่างไหว นะครับเราก็ต้องไปช่วยเลนบนนะครับเพราะว่าเลนบนนี่แม่งซื่อบื้อเหลือเกินนั่นไง ตายใช่ไหมตายอีกทาร่ามีระเบิดอยู่เยอะว่ะผมเสียเวลาว่ะคุณผู้ชมถอยดิมึงจะยืนซื่อบื้อทำไมวะอ๋อคือไม่บวกเพื่อนไม่บวกไปเองก็ไม่ต้องอยู่แบบให้มันเหนื่อยไว้เพื่อนเข้าใจไหม อย่าอยู่ให้โลกโลกเพื่อนคือมันคิดว่าถ้าผมบวกผมเชื่อในความคิดมันเลยถ้าผมบวกคือมันจะใส่ skill ใส่ผมเว้ย มันจะใส่ skill เว้ยผมมีความเชื่ออย่างนั้นเว้ยคุณผู้ชมเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเลนล่างเลนล่างแตกแล้วว่ะสวยครับเอาจะโดนอีกแล้วน่ะสวยสวยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว แต่ก็อย่าบวกเยอะอย่าบวกเยอะอาเลน โอ้โหโอ้โห สลับสิสลับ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 มึงรู้จักสโลไหมสลับโอ้โหเพื่อนสลับแต่ขอร้องสลับแต่เพื่อนสลับสลับเล่นดีแล้วเพื่อนเล่นดีแล้วอย่าบอกไม่รู้จักสโลนะสาราไม่ใช่แล้วนี่ไงแล้วเกณฑ์เลนตะว่าเลนล่างผมต้องมากันให้เดี๋ยวรอแวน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 มันเผลอคุณผู้ชม สวย นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละจุดประสงค์แล้วไปออกข้างบนโอ้ ไม่โอ้มันต้องเอาป้อมไม่ได้แล้วเพื่อน มันต้องเอาคือมันไปกระจุกอยู่ข้างบนอ่ะแล้วอาเลนไม่เอาอาเลนไม่ล่างวะ อาเลนไม่ล่างนะโอ้อาเลนกูแบบเหมือน มึงคิดจะออกตัดเลือดโอเคยังมีความคิดอยู่แต่ก็อย่าให้เสียป้อมนะหลังจากนี้เหนื่อยกูบอกครับเดียวว่าเหนื่อยแน่งานเนี้ยถ้าเล่นแบบนี้เหนื่อยเหนื่อยจริงเลยครับเนี่ยเหนื่อยจัดเจนเลยครับผมไม่ต้องได้เลย เมื่อกี้ทำให้เห็นว่าเรา damage ไม่พอนะครับต้องฟาร์มอีกนะครับฟาร์มอีกเยอะเลยไม่เคลียร์เลนอีกแล้ว ไม่เคลียร์เลนอีกแล้วเลนกูไม่เคลียร์เลนอีกแล้วก็ไปเดินแบบ ไปเดิน ประมาณนั่นไงสุดท้ายเป็นภาระกูอะ ตีไงเชือดไปดิ โอ้โห มาสิมาสิ วิ่งวิ่งวิ่งเอามาดิมาดิล่อเลนรู้จักไหมล่อเลนนะเพื่อนล่อรู้จักไหมนี่คือการล่อมันคือการล่อคุณผู้ชมเว้ยมันคือการล่อมาสิมาดิครับโอ้โหได้ป้อมในเลยเอาชิบหายไอชิบหายกูมันคือการล่อเว้ยมันคือการล่อเว้ยแม่บัตเตอร์ไฟกลับเว้ยคุณผู้ชมมันอยู่ในแผนมันอยู่ในความคิดผมแหละปล่อยสองสิโอ้ปล่อยช้าไป โอ้เอาแล้ว อะไรเนี่ยโอ้โหเพื่อนเอ้ยเทดีว่าเองจะปล่อยสองก็แต่แรกยังจะไปห้าวอีกทั้งที่มันไม่ควรห้าวต่อยมึงจะยิงกับใครกูไม่รู้แต่ป้อมมึงจะแตกแล้ว ป้อมกลางก็ยิงสำคัญอยู่ด้วย นั่นแหละนั่นแหละ นี่ไงไม่เคลียร์ป้อมไม่คิดจะทำอะไรกันเลยทีมกูคือแบบไปบวกแบบไม่ได้ไม่เห็นป้อมไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็ไปเคลียร์สิ มายุนดูดิดูราบดูบี้อะไร ต้องตีเองต้องทำอะไรด้วยตัวเองเหรอนี่ ระบบดูแลตัวเอง ดันตายอีกอ๋อแล้วไปยืนยังไงให้มันตายวะไม่เข้าใจวะถอยดิแล้วไปยืนทำไมตรงนั้นอาเลนเอ้ยอาเลนโอ้โหมันเปิดอันตีแล้วเปิดอันตีแล้วอย่าคิดบวกนะถอยเลยถอยเลย ดึงสวยครับ ดึงสวยครับกำลังไปครับ สวยครับมา
You have defeated an enemy.
เออสวยครับสวยนั่นแหละนั่นแหละสิ่งที่ต้องการเว้ยแค่นี้เพื่อนมันก็เล่นได้แล้วมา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 จบมาจบใช่แล้วมาจบ นั่นแหละคือวิถีชีวิตโคโนฮะเว้ยเพื่อน เอ็งนี่อะไรนี่ เอ็งอะไรเอ็งมาทำอะไร ไปเร็วระหว่างที่กูมีอันตีอยู่ ตีตีโอ้โหมาเยอะว่ะ มาว่ะเร็วต่อยกันเร็วแล้วแกที่กูไปทำไหนเอ้ย มาจบมาจบใช่แล้วมาจบ นั่นแหละคือวิถีชีวิตโคโนฮะเว้ยเพื่อนต่อยแกดิ ตายไปยืนทำตนได้ทำไม เป็นอะไรกันเนี่ยอย่าทำอะไรให้มันหนักใจเลยเพื่อน ไปบวกแล้วไปยึกยักอะไรตรงนั้นล่ะเลนกลางนี่มันจะแตกไปแล้วอย่าให้มันแตกเลยเถอะโอ้ต้องล็อกชิวว่ะมันเนียนเอามังกรว่ะไม่มันเนียนเอา dark ว่ะ นี่ไงนี่ไง
An enemy has been defeated.
เอาเหรอจะเอากับตาจีใช่ไหมเอาดิตัวนี้ก็ได้นะได้หมดนะได้หมดนะ ได้หมดนะได้หมดนะได้หมดนะมาดิมาดิ come on baby come on จ๋า come on boys come on man มาดิ come on baby come on baby oh baby oh my god oh my god ไปบวกเลย ตีป้อมตีป้อมตีป้อมป้อมตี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 เลย อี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 ตีตีป้อมเดี๋ยวก็ร้องโอ้ย ปวดหัวจริงๆไว้คำเดียวก็รู้แล้วว่าใครที่หนึ่งใครที่แบกก็น่าจะรู้นะโอ้โหเล่นแบบโอ้โหคุณเหนื่อยนะเพื่อน เล่นแบบนี้ โอ้ยไงล่ะก็ตาจิป่านะครับเมื่อกี้ก็สังเกตได้เลยครับว่า3 รุม 1ก็เอาผมไม่ลงนะครับผมนะบัตเตอร์ฟลายก็คงอึ้งอ่ะอุ้ยทำไมมันบคโนมันแรงจังเลยหนอนนี้เดี๋ยวอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ทำ damage ไปน้อยนะครับแต่ว่า damage ที่รับได้ก็ถือว่ามันเป็นตัว balance คุณผู้ชมคือไอเซต item ที่ผมออกกับ rune ที่ผมบอกเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็น balance มันจะไม่ได้แรงสุดมันก็จะไม่ได้ถึกสุดมันอยู่ที่กลางๆนะครับแต่เดิมทีแล้วตัวตาจีอ่ะมันเป็นตัวที่ต้องเน้นปาดให้แรงอยู่แล้วปาด true damage อ่ะให้มันแรงอยู่แล้วครับก็เลยเน้น damage แล้วก็มีถึกแค่ชิ้นเดียวก็คือในส่วนของที่มันเป็น ตัดเลือดมันบวกเกราะด้วยนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็น item ที่ดีนะครับออกไปเลยครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าอาเลนมันออกยังเดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงอาเลนเขาออกแล้วครับถือว่าเขาออกสวยครับ ป่าเราก็ออกก็ไม่ใช่ mage เราก็ออกครับถือว่าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองดีครับแต่ เดี๋ยวเห็นอะไรแปลกไหมว่าแกล็กออกสิ่งนี้วัดออกทำไมวะเพื่อน <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับในส่วนของตาจิป่านะครับผมนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าผมเพื่อคลิปต่อไปจะเป็นอะไรผมว่าผมจะมาทำอะไรต่อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันสวัสดีคุณก็บ๊ายบายเจอผม เหนื่อยวะ